โอ้โห ต้นใหญ่ขนาดไหนอิ่มแน่นอน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
แค่แป๊บเดียว
พี่มินทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปยีราฟ ที่คุณครูเพิ่งสอนให้ในวันนี้มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
อ๋อ อ่าคุณครูเพิ่งสอนมาวันนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ มาดูกันเลย
เหรอแล้ววาดวาดนานไหมคะเนี่ย
ไม่นานแค่แป๊บเดียวเลย
จริงเหรออ่ะไปโอเค
ใช่ มาดูกัน
ดูกันอ่ะเดี๋ยวแม่จะเริ่ม
ใช่ อันที่หนึ่ง
อ่ะให้พี่มินี
ข ดตรงลงมาไม่ต้องสุด
อ่า อ่าค่ะแล้วยังไงต่อคะ
รอให้เพื่อนๆเขียนเสร็จก่อนดีกว่านะ
อ่ะค่ะ
โอเค ถ้าเขียนเสร็จแล้ว เรามาเริ่ม ต่อไปก็ทำเป็นตัว H ตัว
อ่าฮะ
ตัวใหญ่ๆ
อ่าฮะค่ะ
ต่อไปก็ทำเป็นวงรีบนหัวแบบนี้
อือฮึ ค่ะ
ต่อ ก็ต่อไปก็ขีดแบบนี้ โค้งเป็นแกะ แบบนี้
ปากเหรอลูก
และ ใช่แล้วค่ะ
นี่อะไรคะ
แล้วก็ทำหูต่อไป
อืม
ขีดคอไปก่อน แล้วก็มีขน ขน
แผงขนเหรอคะแผงคอเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ทำแบบนี้ ตรงนี้เป็นค่ะ
อืมเป็นเขาเล็กๆเหรอลูก
นี่มันจะเหมือนละ
เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะที่เป็นตุ่มๆข้างบน
ไม่รู้ อ่ะ ต่อไปเราก็ตกแต่งแบบระบายสี
น้องน้องทำอะไรข้างๆอ่ะลูก
อันนี้ระบายสีนะคะ
แม่หนูเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ต่อไปด้านล่างแล้วก็จะ โค้งขึ้นมา
อือฮึ
แบบนี้
อืม
ถ้าเสร็จแล้วเออ
อ่ะน้องน้องหลบก่อน
ออกไปนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ต่ำๆด้วย
อือฮึ
ทำขาสองข้างแบบต่ำๆ แล้วก็ขีดแบบนี้
ค่ะ
และตรงนี้ก็ลงมาแล้วเฉียงไปด้านหลังไกลมาก มันก็จะไปด้านหลังแล้วเราก็จะระบายสีกันเลย
อืม อือฮึ
อ๋อ อย่าลืม อย่าเพิ่งลืมนะคะ วาดหาง
อืม
ตกแต่งด้วยอย่างอื่นค่ะ
วาดต้นไม้ให้ด้วยนะวาดต้นไม้
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
วาดต้นไม้ให้ด้วย
เสร็จแล้ว เอาว่าต้นไม้ด้วยน้องมิลินบอกอ่ะยีราฟหิว เอาวาดข้างหลังเหรอเนี่ย <laughs>
ต่อไป
อืมโอ้โห ต้นใหญ่ขนาดไหนอิ่มแน่นอน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
แค่แป๊บเดียวเอง
แค่แป๊บเดียวเองเหรอคะ
ค่ะไม่ อย่าลืมตกอุ้ยตกแต่ง
อุ้ยมิ
อย่าลืมตกแต่งด้วยลายนะคะ
อ่าฮะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
และปิอา
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฟุ๊บ